สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่าย วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน วัน ศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหน ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ทุกคนก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปรับชมวันที่ สิบสาม ก่อนว่าเข้าหรือหลุด นะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับวันที่ สิบสาม ใจให้เด่นรอบเช้า สาม และ สอง เด่นรอบบ่าย เจ็ด และ หก นะคะ ทุกคนรอบเช้ามา สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หลุดค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมาไหมศูนย์มาสองเด้งนะคะรอบเช้ารอบบ่ายใจให้เจ็ดและหกมาหนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เจ็ดค่ะทุกคนคู่สี่เจ็ดบริจับหายพี่น้องจับได้เจ็ดสาม สามเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดมาสามเด้งนะคะทุกคนหนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เจ็ดค่ะทุกคนรอบบ่าย เจ็ดมาสามเด้งเลยนะคะทุกคนค่ะ แก้แค้นรอบเช้าที่พี่น้อง รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันห้ากับศูนย์หลุดหมดนะคะทุกคนเรามาลุ้นต่อวันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่สองและหนึ่ง เรามาดูความน่าจะเป็นสองห้าห้าสอง สองสี่สี่สอง สองหกหกสอง สองแปดแปดสอง สองศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองสามสามสอง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เลขห้าและเลขสี่ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ เอฟ ซี ค่ะห้าสองสองห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะสี่ค่ะสี่สองสองสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สามสามสี่ สี่หกหกสี่ สี่แปดแปดสี่นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะสองหนึ่งห้าสี่นะคะ สองห้าห้าสองสองสี่สี่สองหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ห้ากับสี่รอบบ่ายห้าสองสองห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสี่สี่ห้าสี่ค่ะสี่สองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ นะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งเลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบ ในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สองและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นสองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสองติดคู่ตัวเด่นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะหนึ่งค่ะหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน ห้ากับสี่รอบบ่ายและหกกับหนึ่งเป็นห้าหกหกห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าติดคู่ตัวเด่นห้าหนึ่งหนึ่งห้า สี่ค่ะสี่หกหกสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ติดคู่ตัวเด่นสี่หนึ่ง หนึ่งสี่นะคะสี่ขาเป็นยังไงบ้างคะ มีคู่ไหนชอบไหมคะชอบก็ตามได้นะคะทุกคน ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ นี้นะคะทุกคนเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่ สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ